สวัสดีค่ะ คุณกำลังรับชมช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพท ท่านใดที่มาช้อปปิ้งตลาดนัดไม่ได้ ไกด์แพทจะนำมาโพสต์ลงที่ช่อง แต่ว่าจะประกาศตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะคะ คลิปนี้ขายถึงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นหมดแล้วหมดเลย ถ้าใครที่เข้ามาชมย้อนหลังไม่ต้องโทรมาถามจ้า ค่ะ คลิปนี้เป็นโปรโมชั่นต้อนรับแฟนคลับรายใหม่และก็ เอฟ ซี เก่านะคะ ทุกผืนทอสามตะกอย้อมสีเคมี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรี พร้อมกับอาบน้ำยาล็อกสีผ้าไหม ให้สวยงามเป็นการทำความสะอาดผ้าไหมค่ะ โดยร้านชั้นนำของจังหวัดสุรินทร์เบอร์หนึ่งนี้เป็นลายนางงามค่ะ สวยมากๆเลย ไกด์แพทถ่ายทำแบบนี้ไม่เห็นหน้าไกด์แพทเพราะว่าต้องการให้โชว์ลายผ้าไหมอย่างชัดเจน นี่คือลายนางสนมเป็นลายโบราณทอสามตะกอค่ะ ราคา หนึ่งแปดเก้าเก้า ส่งฟรีอาบน้ำยาให้พร้อมนะคะ ถ้าต้องการเย็บริมก็เสริมในราคานี้เลย แต่ไม่เย็บริมก็เอาไปตัดสำเร็จก็แจ้งได้ในราคานี้นะคะ เหมาเหมาแล้วนะคะ ทุกผืน หนึ่งแปดเก้าเก้า จ้า ไม่มีการลดราคานะคะ และที่สำคัญค่ะ คุณผู้ชมคะ ลายผ้าไหมชัดเจนแบบนี้ เสมอคุณผู้ชมมาจับเอง ไกด์แพทก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าต้องรีบ เอฟ ตัดสินใจไม่ต้องข้ามคืนนะคะ ถ้าไกด์แพทลงคลิปเมื่อไหร่แล้วก็เข้าไปลงในช่องเป็นวิดีโอปั๊บ คุณผู้ชมเห็นแล้ว เอฟ มาเลยค่ะ ไกด์สายไกด์แพทรับสายทั้งคืนนะคะ นี่คือเบอร์หนึ่งสำหรับลายนางสนม และเบอร์สองนี้ก็สีสันสวยงามเป็นสีฟ้า อืม เป็นลายรวงข้าวค่ะ ทอสามตะกอ สีสันสดใสสำหรับท่านที่ชอบผ้าไหมสีสันสดใสถ่ายทำให้เห็นลายสีจริงแบบนี้เป๊ะเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องขอดูแล้วนะจ๊ะ รอแค่ว่าคุณผู้ชมจะ เอฟ เบอร์ไหน เลือกเบอร์ที่ชอบ เลือกลายที่ใช่ ถ่ายทำแบบนี้ใกล้เคียงมากที่สุดเสมอคุณผู้ชมมาจับเองนี่คือความมันวาวของผ้าไหมค่ะ เวลาถ่ายโดนแสงก็จะมันสวยงามแบบนี้ ถ้าอาบน้ำยาจะสวยกว่านี้อีกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรีบนะคะ ตัดสินใจไกด์แพทลงคลิปแล้ว คุณผู้ชมจะต้องเรียนรู้การรับชมช่อง YouTube ค่ะ ถ้าเราไม่กดติดตามเขาไม่กดกระดิ่ง คุณผู้ชมก็จะไม่รับไม่ได้รับชมคลิปปัจจุบัน เพราะฉะนั้นให้ลูกหลานสอนค่ะว่ากดกระดิ่ง กดติดตามทำยังไงจะได้ช้อปปิ้งทันในคลิปปัจจุบัน เพราะไกด์แพท เป็นการอัดคลิปวิดีโอแล้วลงช่องไม่ได้เป็นการถ่ายทอดสดนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ และเบอร์ศูนย์สามจ้า ค่ะ เบอร์สามนี้เป็นโทนสีน้ำตาลค่ะ ซึ่งเป็นลายนาคน้อยล้อมเพชรอ่าเดี๋ยวจะ close ไปเห็นลายชัดๆกันเหมือนคุณผู้ชมจับต้องเองเลยนะคะเนี่ยการกว่าจะถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้รับชมเพียงแค่ไม่เกิน สามถึงสี่ นาที ไกด์แพทใช้เวลาตัดต่อถ่ายทำเป็นหลายชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ซื้อก็กดถูกใจเป็นกำลังแรงใจนะคะ พลังบวกเป็นการสร้างสรรค์เพราะจริงๆแล้วจุดประสงค์การทำช่องเนี่ยพาชมตลาดนัดพาเที่ยวสุรินทร์แต่คุณผู้ชมชอบผ้าไหมและมาไม่ได้ก็โปรโมทแล้วก็ ขายลงช่องแบบนี้ในราคาเบาๆนะคะไม่ได้แสวงกำไรมากมายเป็นค่าทำงานเท่านั้นเองนั้นเบอร์สามนาคน้อยล้อมเพชรใครจะได้เป็นเจ้าของนะเอ่ย อ่ะและเบอร์ต่อไปเบอร์สี่ค่ะเป็นลายดอกกระเจียวอ่าเพราะฉะนั้นผ้าไหมทุกผืนค่ะคุณผู้ชมทราบไหมสวยทุกผืนและมีเสน่ห์ทุกผืนเพราะว่าไกด์แพทเดินวันนี้ค่ะวันศุกร์คนสุรินทร์เขาจะใส่ผ้าไทย ลายแต่ละลายนี้มันมีเสน่ห์ในตัวหมดทุกผืนแล้วแต่ว่าความชอบของแต่ละคนไงคะเพราะว่าคนนี้ชอบสีแดงสีเขียวผืนนี้ไม่ได้เป็นสีน้ำเงินนะคะเป็นออกม่วง ม่วงอะไรเนี่ย ม่วงฟ้านะคะแล้วก็ไม่ใช่ม่วงกรมท่า นะคะ อ่ะเป็นม่วงตามนี้แหละค่ะ <laughs> บอกแค่นั้นว่าเป็นม่วงตามภาพที่ถ่ายทำแบบนี้เลยแต่ไม่ใช่กรมท่านะคะ อ่าสวยไหมคะดอกกระเจียวนี่เลยค่ะเมื่ออยู่ในหุ่นก็จะสวยงามแบบนี้ถ้าไปตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จก็จะสวยนุ่งสดก็ได้อ่าต่อไปเป็นเบอร์ห้าสำหรับผ้าไหมสุรินทร์ทอสามตะกอนี่เป็นลายประยุกต์ค่ะแล้วก็ย้อมสีเคมีแต่ว่าสีเคมีเลียนแบบคลั่งที่เป็นคลั่งธรรมชาตินะคะจึงถ่ายทำได้ไม่ใช่สีแสดค่ะอ่าเพราะฉะนั้นบอกว่าเป็นคลั่งแต่เป็นคลั่งเคมีนะคะเลียนแบบคลั่งเคมีเลียนแบบคลั่งธรรมชาติสีสันแบบนี้นะคะสำหรับเบอร์ห้าอ่าสนใจลวดลายสนใจสีสันสดใสก็ เอฟ มาเลยค่ะเบอร์ห้าบางท่านชอบผ้าไหมสดๆใส่แล้วโดดเด่นเห็นมาแต่ไกลใช่ไหม ใครจะได้จับจองเป็นเจ้าของนั่นคือคนที่เห็นก่อนโทรมาจองก่อนนะคะโอนเงินหรือว่าเก็บเงินปลายทางได้หมดจ้าอืมและมาชมผืนต่อไป เป็นลายที่ยอดฮิตติดชาร์ตที่ขายดีตลอดเลยแล้วก็ผืนนี้ก็สวยมากลายเต่างับงับเงินงับทองเป็นลายมงคลค่ะเป็นความเป็นมงคลต่อชีวิตเพราะว่า อย่างที่บอกค่ะเต่าก็เป็นเต่ามงคลเนาะแล้วก็งับก็ต้องงับเงินงับทองงับแต่สิ่งดีๆนะคะถือว่าสีสันทอได้ มัดหมี่ได้สวยงามทั้งหมดนี้เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอสามแต่ก็ราคาเท่ากันค่ะหนึ่งแปดเก้าเก้าส่งฟรีพร้อมกับอาบน้ำยาล็อกสีผ้าไหมให้สวยจากร้านชั้นนำในจังหวัดสุรินทร์ที่ไกด์แพทเสริมบริการให้คุณผู้ชมเวลาไปถึงที่บ้านคุณผู้ชมจะได้ว้าวว้าวสวยจังเลยผ้าไหมสุรินทร์อ่าต่อไปผืนสุดท้ายค่ะผืนที่เจ็ดอ่าสีสันเก๋มากไม่ค่อยเห็นค่ะเพราะฉะนั้นใครช้าไม่ทันแน่เลยเบอร์เจ็ดจ้าลายนพเก้าค่ะ สวยไหม นี่นะคะไกด์แพทเลือกมาแล้วถึงแม้ว่าผ้าไหมตอนนี้จะหาได้ยากมากๆ เนื่องจากว่าเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุข เทศกาลปี งานแต่งงานนะคะ ผ้าไหมก็จะขายดีก็กำลังทออยู่ แต่ไกด์แพทคัดสรรมาเท่าที่ ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งและก็ในราคาเบาๆ โดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องเดินทางมาหรือว่ามาไม่ได้ในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ นี่คือลายนพเก้าค่ะ สีจริงเป็นแบบนี้เป๊ะเลยนะคะ สนใจอย่าลืมเลยค่ะ เลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่จ้า อ่าคลิปนี้ขายถึงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มกราคมนะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีพร้อมอาบน้ำยาให้คุณผู้ชมทุกท่านส่งทั่วไทยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า โทรมาได้เลยค่ะ ไม่เกินสี่ทุ่มของแต่ละวันถึง สิบหก มกราคมเท่านั้นจ้า ไกด์แพทรออยู่ค่ะ